บายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุขคนสุบงสุบอนมื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่ากับช่องน้องดำป้าลุง มื้อนี้มาตั้งไพ่นะป้าลุงจะมีเมนูหนูป้าลุง
เมนูหยังบัดนี้
ทอด
แหมดังไพ่ก่อน
ทอด ทอดกระปูป้าลุง
ตากโ
กระปูคายเนาะ
น้องดำกำลังดังไพ่ มือทอดบ่แม่นเพิ่นเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อ
น้องขอป้าลุง ถ่ายรูปถ่ายชมกัน
ดังไพ่ติดอยู่บ่เด้
ติดติด ติดอยู่แล้ว
ติดบ่ นี่เมนูเนาะ
ทอดกับปูคาย
อยากมืดเนาะปะลุง กล้องก็อยากมืดแน่ เมื่อนี้ก็น้องขอเป็นตากล้องให้ อือหือมันดังไพ่ ดังบ่ติดอีกบ่ต้องกินข้าวเด้อ
<laughs> ติดติด
<laughs> เอ้า อ่านว่าแล้วจัก
มันบ่หมดง่ายเด้อ
มีอ่านว่า บ่ต้องใส่หลาย บ่ได้เนอะ พอแล้วทานนะ
พอละ จากที่ดังไผ่แล้วนะปะลุงก็ได้ทำการเอาน้ำมันลง ทางคุณกับสีล่างกับปูนะปะลุงน้องดำบ่ได้เป็นชี้มือน้องดำดอกถอดนะปะลุง สีมือน้องขอน
นี่ สิทอดเนาะ
กระปูคายนะ
อันนี้ก็ไว้ตะแลงอ่ะ
ไปโรงเรียน เถอะกินไปโรงเรียนลุง ไปทำการล้าง
ละโอ้
ครบครบครบปะ
เรียนใส่เลย
มันครบลุงครบ
อันนี้เนาะ โอ้ ล้างเนาะ
ครบ
ยกมือเนาะ
น้ำมันเขาก็เดือดแล้วลุงน้ำมันมาเดือดเลย เดือดทำเดือดทำการเดือดแล้ว เดือดเดินเดือดแล้วนี่
ฮะ
เดือดแล้วเดือดแล้ว
ไล่ก่อน
เอาลงเลยป้าลุงฝนจะจวดแล้ว หอมหอมกิน เอาลงไปแล้วนะน้องขอเป็นคนทอดแบบเลย
และอาหาร
เลย อ่านกินไปโรงเรียนไปเลย กินละแล้วแล้วก็ไปโรงเรียน นี่ ทอดกับปูคายลุงแซ่บแน่นอน รับรอง
แซ่บๆเลย อาหาร
อาหารบ้านนอก อาหารบ้านนอกมาลง
อาหารพื้น อาหารพื้นบ้านนี่แหละ
อืม
เลี้ยงกับเติม ไปกินน้ำกันได้ป่ะลูก
เลี้ยงเออ เติมมากินน้ำกันป่าละบุ้ง
แต่สินั่งทอดได้ป่ะเนี่ย
<laughs> มันบกระเด็นแล้ววะ
อ๋อพอกระเด็นละ
เดี๋ยวทำการอร่อย
ไปทอด
ถอดเลย
อืม
โอ้ยสุกแล้วปลาลุงสุกแล้ว เลี้ยงไอ้ห้อยเลย เลี้ยงไอ้ห้อย
แซ่บ
โอ้
แซ่บแซ่บ
รับรองแซ่บแน่นอน
อืม นักโตก็อยากอ่อนเนาะ
กระบุอ่อนนะ
มันเป็นลังโตเฉยๆ แนวนี่มันได้กับปู
มันมันกับปูไปเลย
เพื่อที่ได้นะกับปู ไปเยี่ยงยามคืน
ไปยังนอกก็ขึ้นได้อย่างใด กระปูไข่กระปูไข่มันหนีบเจ็บเจ็บ
นี่แหละ ทอดที่รสดี
และอาหาร
อาหารที่โรงเรียนนี่แหละ
แซ่บได้มันกระปูมันยำเนี่ยกระปูมันเลย
เออมันอยู่สั่นแล้วนี่นะใส่น้ำมันแหม่สวดสวดอยู่แหม่
อือฮะ พอแล้วมันสุกแล้ว
งาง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 จิกกัน
หิวหิว หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว ฝนก็เริ่มมีมีมีมาแล้ว
ฝนจะตกปะลุงเอ้ยจะจะไปโรงเรียนตะแรงหรือบอกฝนตกนะ แข่งคนไปก็บอกเอาแล้วเผื่อไปหอดโรงเรียนเปียกหมด
อันนี้ก็บ่เอา
อันนี้ก็เลย ฝนจะ มีแต่ตกกับตก
เอามันชี้กรอบๆเลยบ่ะ
ฮะ ก็แล้วกรอบหน่อยหนึ่งแล้วว้าว
พอแล้วพอแล้ว เอาเลยเอาเลยหิวแล้วหิวแล้ว
พอแล้วบ่
อ่ะใส่ได้เลย
พอพอ เนาะ
นี่ทำการเอาขึ้น แล้วก็จะไปใส่ อันนี้เนี่ย นี่ปลาลุง ทำการเอาใส่ถ้วย กระปูโตใหญ่ๆเลยหอมกินตึงเลย เป็นแต่แซ่บ
แซ่บอยู่แซ่บ
แล้วเดี๋ยวอักเดือปลุง กินน้ำกันปลุง
เดี๋ยวมันเออ
ผลกลับมาเลยปะลุง
เออ
นี่ปะลุงอาหาร ทอดกระปูกับแจ่วปะลุงบาย
มีสองอย่างนี่แหละ
รับรองแซ่บแน่นอน บายมาปะลุงหมูบ่อะไรห่างกินเลย
อ้าวสบายดี มาเด้อมากินข้าวน้ำกัน กินทอดกับปูพาย
ทอดกระปูพายลุงแซ่บ
อ่า ทำนี้บ่ได้กินแล้วปูพายก็อยากกินแน่ มันมักอยู่แถวห้วย ปูพาย มาเจอมาได้
แซ่บมันกินได้
เออมันคือได้
มันจะตก
คนตกอากาศเย็น มาจ้างที่เขาจ้าง มามาที่ทอดปูพายน้ำกัน
ของ
แต่เรื่องจ้างเกี่ยวเขาอ่ะ
เออ
อ่า
เออ ผมข้า ผมข้าไปกินนมโอ้โหเลย
อ่า กินนมเลยมัน
มันกระตุกไป
ก็ตอนนี้เกี่ยวข้ามเกี่ยวเอง
คนกระทบกินทำไรวะ
วันกระตุกกระตุกวันนี้
อัน
แซ่บไปเลย
อันนี้ก็เกี่ยวรถเอาหน้าแบบ
แต่คนห้ามแล้ว ที่เลยมามาที่ที่
แซ่บ
ที่เราไปทำอะไร
น่าหรอก ว่าไปตั้งต่อ
ยัง ไม่ปั่นน้องแรง
คืออะไร
แล้วกินไว้ เอาแล้วบอกจริงๆ นี่มักมาก
โอ้มันหน่อบ่เนาะบ่ผู้ค่ายเนาะ มันย่อมันไปย่ำขึ้นบ่
นี่ลูกจอยบ่เนี่ย มาเองมามามาเออ
ไปเลย
มาวะ
มาต่อ
นั่งลงนั่งลงดิ แม่นี่ทอดทอดกูพายอยู่นี่แซ่
แบบ
แซ่ลงมา เออ กินได้
แต่หมอยิ้มไปน้ำแม่บ่
กินลองเบิ่งดูกัน กินลองเบิ่ง เออทอดมา นี่ว่าไข่แบบนี้
บ่มีแล้ว
บ่มีใครเบิดแล้วบ่ลุง
นี่ทอดไข่
อยากคุยกัน
ยำกันแล้ว
มีกันทอดกับผู้ค่ายอยากกินทอดไข่
อย่าไปเข้าตากล้องนะ ลมเด้อ
เห็นเรา
ลมนะลม
บ่ถึงเรา
กินมาถึงกาบเลย
มาพี่มาพี่อย่า มาพี่มาพี่
ดื้อดื้อ
นั่งอยู่
ใช้กันยิ้มได้จ้ะ
นี่มันเกี่ยวเข่าแม่
อืม
เออนั่นแหละ
ต้องใช้ได้ตากแดดต้องใช้ได้ตากฝนด้วย
มาพี่มาพี่
โอ้ยเขาผักเสียงนี่
พระเจ้าผักเตี่ยให้ดี
อืม
ดื้อเลย ดื้อที่ปลาลงง่ายมา
อย่าเล่นอย่าเล่นมาพี่มาพี่ มาพี่ ถ้าเข้าไปมันแก้ไอ้เด้อ
ลาแหละป้าลุงคลิปหน้าพอกันใหม่ดีๆแฮวจะกุทุกคนทุกคนทุกวันอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องน้องดำเนาะป้าลุง อยู่ดีมีแห้งเนาะป้าลุงลาแล้วจ้าบ๊ายบาย